บานแล้วค่ะ เช้าวันที่ 18 มกราคม 2566 ดอกกาแฟบานแรกของปี 2566 เบิ่งซอยข่อยแหน่พี่น้องตะอ่อนซ้อน สรุปปีนี้บานทั้งปีนะคะ แล้วก็อีกเช่นเคย บ่จับเมล็ดอีกเช่นเคยนะคะ กล้องเราทำไมไม่ อากาศมื้อนี้เย็นเย็นนะคะพี่น้อง อากาศหนาว หนาวกลับมาอีก <coughs> คนถ่ายก็เป็นหวัดกลับมาอีก แต่ไม่มีโควิดนะคะ เป็นหวัดแต่ไม่มีโควิด เราตรวจแล้ว แต่กับอีกแหละ ช่วงนี้ถ้าเราเป็นหวัด ใครๆเขาก็จะกลัวเรานะคะ เพราะว่ามันจะสุ่มเสี่ยงของการที่จะติดโควิด วันนี้ก็จะโทรเลื่อนหมอนะคะ คุณหมอฟันนัดทำฟัน โทรเลื่อนหมออีกนะคะ เพราะว่าเป็นหวัด ขาว ขาวเต็มต้นเลย ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกานะคะ มันยังจะมีช่อที่มันจะบานอีกนะคะ นี่ดู หอมเต็มต้นเลย เห็นไหมคะว่ามันไม่จับเมล็ดให้เลย นี่ดูเหมือนว่าเขาจะจับเมล็ดใช่ไหมคะ แต่เขาไม่จับให้เราเลยนะคะ โอ้ หนิงโฟกัสไม่ได้ โฟกัสให้หน่อย โฟกัสให้หน่อย นี่นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูช่อนี้ก็ได้ นี่นะคะ โอ้ย ส่วนนี่นะคะ นี่ หนิงปล่อยไว้ให้เขาติดเมล็ด คิดว่าเขาอาจจะติดให้เราบ้าง แต่เขาไม่ได้ติดให้เราเลยนะคะ โอ้ กล้องหนิงบ่โฟกัสแหมพี่น้อง ยังจะต้องเรียนรู้ใหม่อีก สวยค่ะ สวยมากเลย อากาศเย็นน้องผึ้งยังบ่มานะคะ น้องผึ้งยังไม่มาเลยนะคะ อากาศเย็นวันนี้ มันก็จะเก็บทำชาอีกนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ถ่ายเสร็จแล้วก็จะเก็บทำชานะคะ